วัดมหาพรหมโพธิราชตั้งอยู่ในตำบลดงชน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยได้รับพระราชทานวิสุคามสีมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วัดแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน เกี่ยวข้องกับการตั้งถิ่นฐานของชุมชนในอดีต สันนิษฐานว่าวัดในพื้นที่เคยเป็นศาสนสถานสำคัญ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าพรหมเทโวโพธิสัตว์ และมีการเปลี่ยนแปลงชื่อจากวัดแจ้งสมสะอาดมาเป็นชื่อปัจจุบันตามชื่อเจ้าเมืองในยุคนั้น พระธาตุมหาพรหมโพธิราชตั้งอยู่ในวัดมหาพรหมโพธิราช อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ถือเป็นศาสนสถานสำคัญในพื้นที่ โดยชื่อของพระธาตุและวัดมาจากมหาพรหมซึ่งเป็นเทพผู้สร้างในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ส่วนโพธิราชหมายถึงต้นโพซึ่งเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ตัวพระธาตุเป็นเจดีย์สีขาวสูงเด่น สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พื้นที่วัดนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เชื่อกันว่าเดิมเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนขอมโบราณ โดยยังคงหลงเหลือหลักฐาน เช่น ฐานศิลาแลง และโบราณวัตถุอื่นๆ เช่น พระพุทธรูปหินทรายจากยุคทวาราวดี และลพบุรี นอกจากนี้วัดยังมีรูปปั้นพระมหาพรหมสีหน้าและพญานาค ซึ่งสะท้อนความเชื่อและศิลปะวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ได้อย่างเด่นชัด วัดมหาพรหมโพธิราชยังตั้งอยู่ใกล้ทะเลสาบหนองหาน แหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ของสกลนคร ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติที่น่าสนใจ พระธาตุมหาพรหมโพธิราชมีสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะลาวและอีสาน โดยลักษณะเด่นของพระธาตุเป็นเจดีย์ทรงสูงสีขาว มีลวดลายปูนปั้นที่ประณีต และการประดับตกแต่งด้วยสีทองในบางส่วน ซึ่งสะท้อนถึงความงดงามเชิงศิลปกรรมแบบอีสาน นอกจากตัวพระธาตุเจดีย์ยังมีฐานศิลาแลงที่สะท้อนถึงอิทธิพลจากศิลปะขอมโบราณ ซึ่งพบในพื้นที่นี้เช่นเดียวกันกับองค์ประกอบอื่นๆ ที่มีการใช้พญานาคเพื่อสะท้อนความเชื่อเรื่องพระพุทธศาสนา และตำนานท้องถิ่นเกี่ยวกับพญานาคในทะเลสาบหนองหานที่อยู่ใกล้เคียง องค์ประกอบโดยรวมของวัดและพระธาตุนี้เป็นการผสมผสานศิลปะจากยุคโบราณและประเพณีอีสานทำให้เกิดความงดงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในภูมิภาคนี้